ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโคลนพอกหน้านะคะ Bio Mineral ค่ะ ก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุมากกว่า หกสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็วิตามิน นอกจากนั้นเนี่ยยังสกัดด้วยโมเลกุลไขมันขนาดเล็กนะคะทำให้ดูดซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ง่ายมากขึ้นค่ะทุกวันนี้นะคะบรรยากาศบ้านเราเนี่ยอากาศก็ร้อนนะคะ แล้วก็ท้องถนนก็เต็มไปด้วยมลพิษ ก็ตรงนี้แหละค่ะช่วยเราได้เรามาดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวิธีการใช้ Monmud Facial Mask นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องชำระล้างใบหน้าของเราให้สะอาดก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอา Monmud Facial Mask นี่แหละค่ะ พอกลงไปบนใบหน้าของเราเลยค่ะ พอกไว้นะคะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็รอบริมฝีปากนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นนะคะเราจะรู้สึกตึงๆหน้าค่ะ นั่นหมายความว่าโอเค เราสามารถเช็ดออกได้แล้วค่ะ วิธีการเช็ดออกนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ นำสำลีนะคะชุบน้ำอุ่นค่ะ แล้วค่อยๆเช็ดออกนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีนึงค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะรู้สึกรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยนุ่มขึ้นสิวเสี้ยนก็หายไปค่ะ แล้วเรามาลองดูกันนะคะว่า Facial Mask ที่เขาบอกกันว่าทำจากโคลนธรรมชาติจะทำให้หน้าเราใสนุ่มขึ้นเนี่ยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำโคลนพอกหน้าเนี่ยนะคะ พอกหน้าของเราไปเลยค่ะ พอกนานๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองค่ะ แบบนี้เลยค่ะ กลิ่นกลิ่นตัวโคลนเนี่ยนะคะ จะเหมือนผลิตภัณฑ์อื่นๆเลยค่ะ เป็นโคลนธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วมาดูกันว่าที่เขาบอกว่าจะทำให้หน้าเรานุ่มขึ้นใสขึ้นมันจริงหรือเปล่า แค่นี้นะคะ เราก็รู้สึกเลยค่ะว่าหน้าเราเนี่ยนุ่มขึ้น สิวเสี้ยนก็กระจาย สมเลยค่ะ ที่เป็น Monmud Facial Mask ค่ะ แต่วันนี้โชคดีแล้วนะคะ ที่คุณได้มารู้จักกับม่อนมัด ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ และหน้าคุณก็จะใส ผิวกายก็จะใส ไม่ต้องพึ่งกล้องฟุ้งฟิ้ง ไม่ต้องพึ่งสามร้อยหกสิบองศาแล้วล่ะค่ะ